รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect ได้เวลาติดตามช่วงเวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราอยู่กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย กับข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม กู้วิกฤตโลกร้อนด้วยเทคโนโลยีสะอาดตอนที่ สี่ นวัตกรรมการจัดการขยะ นวัตกรรมการจัดการขยะนะครับคือการนำเทคโนโลยีและแนวคิดใหม่ๆ มาปรับใช้เพื่อการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับจากของเสียหรือขยะที่เกิดขึ้นแล้ว ซึ่งจะช่วยลดปริมาณขยะที่จะลงสู่หลุมฝังกลบจนเกิดการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม โดยในปัจจุบันนะครับมีการคิดค้นสารพัดเทคโนโลยีและนวัตกรรมจนเกิดสตาร์ทอัพใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา ตัวอย่างเช่น สตาร์ทอัพอเมริกันที่ชื่อ Provision ซึ่งพัฒนาคลังข้อมูลการแยกขยะอาหารนะครับด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์พร้อมกับข้อมูลการพยากรณ์ความต้องการของผู้บริโภค เพื่อให้คำแนะนำแก่ร้านค้า ร้านอาหาร องค์กรหรือประชาชนทั่วไปนะครับในการแยกขยะอาหาร และป้องกันการบริโภคที่เกินพอดี นอกจากนี้นะครับยังมีสตาร์ทอัพที่ชื่อ อาร์ คิว ของนิวซีแลนด์นะครับที่พัฒนาถังขยะอัจฉริยะชื่อ One Bin ซึ่งสามารถแยกขยะให้นะครับโดยอัตโนมัติด้วย เอ ไอ และระบบ Machine Vision ในขณะที่ออสเตรเลียนะครับมีบริษัทสตาร์ทอัพที่ช่วยเปลี่ยนของเสียจากโรงเบียร์ให้กลายเป็นพลังงานสะอาด โดยใช้เทคโนโลยีอิเล็กโทรไลต์ส่วนเอเชียเราก็ไม่น้อยหน้านะครับ สตาร์ทอัพของอินเดียได้พัฒนาระบบจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง โดยจะทำลายและบดขยะอิเล็กทรอนิกส์ให้เป็น e-scrap เพื่อให้นำไปรีไซเคิลได้ง่ายขึ้น สำหรับขยะพลาสติกนั้นนะครับ สตาร์ทอัพของจีนที่ฮ่องกงก็ได้พัฒนา ClearBot หุ่นยนต์นักเก็บกวาดขยะพลาสติกในทะเล ซึ่งนอกจากจะใช้ เอ ไอ และระบบ Machine Vision แล้วนะครับ ยังใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการทำงาน และมีระบบการหาทิศทางและเรียนรู้หน้าตาของขยะอีกด้วยนะครับในขณะเดียวกันนะครับขยะพลาสติกที่รวบรวมได้นั้นก็มีสตาร์ทอัพชาวอเมริกันชื่อ Envirope พัฒนาจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยพลาสติกประเภท เพทกลายเป็นวัสดุตั้งต้นนะครับส่งต่อไปยังโรงงานผลิตพลาสติกสำหรับประเทศไทยนะครับเรามีสตาร์ทอัพชื่อเก็บสะอาด ซึ่งได้พัฒนาแอปพลิเคชันเก็บแพลตฟอร์มนะครับซึ่งเป็นระบบบริหารจัดการข้อมูลขยะแบบ Cloud-based ผ่านอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์นะครับที่สามารถ Export เป็นไฟล์รายงานที่ได้รับมาตรฐานสากลเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลก อีกทั้งระบบข้อมูลที่นำเสนอนะครับเข้าใจง่าย ช่วยให้การจัดเก็บข้อมูลขยะและวัสดุรีไซเคิลและการติดตามขยะนะครับที่ปลายทางเป็นเรื่องง่าย สามารถควบคุมดูแลงบประมาณที่ใช้นะครับในการจัดการขยะ และนำไปพัฒนาต่อยอด การจัดการขยะให้ดีขึ้นได้ด้วยครับและนี่คือช่วงเวลาของ News Connect นะครับกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย คุณผู้ฟังสามารถติดตามฟังกันได้เป็นประจำนะครับ ทุกวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสำหรับช่วงนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect